สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้พบเจอกับปูเป้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเรานะคะจะมาพูดนะคะถึงหัวข้อนะคะ อาชีพนะคะที่สามารถยื่นเรื่องกับไฟแนนซ์ได้นะคะ มีอาชีพอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าอาชีพอะไรที่ออกได้บ้างนะคะ อาชีพนะคะที่ไฟแนนซ์เนี่ยจะอนุมัติให้นะคะ ก็จะมีอาชีพหนึ่งเลยนะคะ จะเป็นกลุ่มของข้าราชการนะคะ อาชีพที่สองนะคะ กลุ่มของบุคคลทั่วไปนะคะ ที่เป็นอาชีพอิสระนะคะ อาชีพที่สามนะคะ ก็คือเกษตรกรนะคะ ในกลุ่ม 3 อาชีพนี้นะคะ สามารถยื่นเรื่องทำไฟแนนซ์ได้นะคะ แต่ว่าในส่วนของแต่ละอาชีพนั้นนะคะ มันจะมีข้อแตกต่างที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างอาชีพข้าราชการเนาะ ข้าราชการนะคะก็จะพิจารณานะคะได้ง่ายกว่า เพราะว่าลูกค้ากลุ่มของข้าราชการนะคะ เขาจะมีเอกสารยืนยันตัวตน เอกสารยืนยันในส่วนของอาชีพได้ง่ายกว่ากลุ่มอีก 2 กลุ่มนั่นเองนะคะ ส่วนนะคะอาชีพอิสระนะคะก็สามารถยื่นเรื่องได้เช่นกันนะคะ เพียงแค่อาจจะต้องมีเงื่อนไขต่างๆ ที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฟังในเรื่องของกลุ่มอาชีพข้าราชการว่าต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ กลุ่มอาชีพข้าราชการนะคะ สิ่งที่ลูกค้าต้องเตรียมนะคะ ก็จะต้องเป็นสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ บัตรประชาชนค่ะ หนังสือรับรองเงินเดือนหรือสลิปนะคะ ย้อนหลังไปนะคะ 3 เดือนนะคะ ย้อนหลังไปอย่างน้อย 3 เดือนนะคะ แล้วถ้ามี statement นะคะ ลูกค้าก็สามารถยื่นแนบเพิ่มเติมได้นะคะ เพื่อให้ผลการพิจารณาเนี่ยมันผ่านง่ายขึ้น มันแน่นมากขึ้นนะคะ ถ้าลูกค้ากลุ่มข้าราชการมีประวัติดีอยู่แล้วนะคะ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะผ่านง่าย ผ่านง่ายเลยนะคะ ภายใน 1 วันก็สามารถรู้ผลแล้วนะคะ วันนี้นะคะปูเป้ก็มาฝากทริคเล็กๆนะคะสำหรับอาชีพของกลุ่มข้าราชการไว้เท่านี้นะคะ และเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ เราจะมาต่อกันกับกลุ่มอาชีพอิสระนะคะ ยังไงนะคะปูเป้ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ